สวัสดีครับผม
อ่า
โอ้โหสวัสดีครับ
โอ้
มาซะดัง
สวัสดีครับผม นะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คชาบราเธอร์ครับผม นะฮะผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่วงBrother Reaction นะครับผม
ใช่ครับผม
นะครับวันนี้อยู่ในแบบเดิมนะครับในแบบ สตรีมมิ่งใช่ไหมวะ
Reaction from home
เดฟจำฟองโฮม
เขาเรียกว่า reaction from home
กูไปเรื่อย นะครับเป็นการ
รัฐบาลเขาให้เรา work from home ไงเราก็ทำตามที่เขาบอก
ใช่ไหมครับผมนะครับก็เราเป็นการ reaction from home นะครับผมนะครับวันนี้นะครับคลิปที่ผมจะมาให้พวกคุณreaction
ครับผม
กันผมเชื่อว่า พวกคุณเคยผ่านกันมาแล้วแหละนะทุกคนที่ดูอยู่ก็เคยผ่านเคยดูถ้าติดตามคชาบราเธอร์ก็จะผ่านมาแล้วล่ะฮะแล้วนี้ผมก็เลยเฮ้ยไปเห็น
หืม
teaser เขายิงอ่ะตัวนี้มันมีมานานแล้วนะครับผมมันมีมาสักพักแล้วแต่ตัวนี้มันเป็น ชื่อ ซีรีส์ชื่อเรื่องนับสิบจะจูบนะครับถ้าใครจำกันได้นะ
อ๋
อ๋
ครับซึ่งมันจบที่
อ
อ
EP 12
คุณจีนคุณจีน
อืม
ถูกต้องเลยนะครับยิ้มดีคิสคิสคิสจนยังไม่สักก่อนมาดูรักรักรัก
ไม่ประเด็นคือถ้ากูร้องเคนร้องก็ต้องมีคนเบรกไงงั้นกูก็ไปเรื่อยอะ
ยัง ไม่มีใครห้ามกู นะครับผมนะครับก็คือ EP นี้จะเป็น EP 13นะครับซึ่งเป็น EP พิเศษ
อ๋อเป็น EP พิเศษ
คือ EP พิเศษเว้ย
เคยเห็นคน request มาเยอะนะในคอมเมนต์อ่ะ
นะครับมันเป็น EP พิเศษซึ่งถ้าจะไปดูเนี่ยต้องเสียตังค์
ใช่
ต้องเสียเงินเข้าไปดูซึ่งเราดู
ซึ่ง
teaser ไง เราเป็นพวกชอบถ่ายอยู่แล้ว
อ๋อซึ่งวันนี้เรามา react teaser
เราเริ่มจาก
เรา
teaser ก่อน
เป็นพวกชอบถ่ายแล้วเราจะไม่ดูนู่นเราก็ไปดู
อ่า
teaser แล้วถ่าย อย่างนี้เขาพูดเล่นนะครับเฮ้ยวันนี้คือ teaser มันออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า EP 13เนี่ยเฮ้ย teaser เขาเป็นยังไงนะครับผมใน
เออจะเล่าเกี่ยวกับอะไรต่อ เพราะว่าจากที่เราจำได้ก็คือ
ต้อง
Happy Ending แล้วนะสำหรับ EP 12 นะ ระหว่าง
ครับผม
ก็
นับสิบกับคุณจิน
คือนับสิบหมดสัญญาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนับสิบหมดสัญญากับทางค่ายอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนแรกทางค่ายบีบให้เลิกกันอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ครับผม ครับผม
อืม
อ่ะ สุดท้ายก็ happy ending เข้าไปอยู่บ้านแล้วก็แบบ
นะครับ
มีฉากแฟนซีแฟนซีอ่ะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่
แบบที่แบบจบอะไรยังไงที่แบบเป็นนู่นเป็นนี่
อ่ ที่เขียนนิยายอ่ะแล้ว
อืม
ก็เหมือนตอนจบจะเห็นผู้กำกับด้วย
อ่า
อืมถ้าจำไม่ผิดนะ
นะครับผมยังไงก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า EP 13 teaser ของนับสิบจะจูบเนี่ยเป็นยังไงเฮ้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าคือเขาออกมานานแล้วนะครับผมในคลิปที่
ครับ
ครับ
ว่าเราถ่ายนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
แต่ เรา
ว่าเป็นยังไง
มีโอกาสได้เริ่มดูจัดไป
จัดไปครับผม
มาดูกันครับ Good Feeling
ไม่ไหวเฮ้ย Special Episode
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน2019
<laughs> ดีครับ
นี่ครับ
House ดีครับ House
โอ้
โอ้
พลังงานลึกลับบางอย่างพุ่งโจมตีใส่เขา
แฟนซีเหมือนเดิม
จนร่างนั้นถูกบิดให้งอขึ้น
เฮ้ย
เสียงกู่ร้องดังก้องออกมาจากชายคนรักด้วยกลัวว่าเขานั้นจะเจ็บปวด
เฮ้ย
โอ๊ยเขารู้แล้วว่ายิ่งทั้งสองใกล้กันเท่าไหร่ก็พลันจะถูกเล่นงานหนักขึ้นเท่านั้น
โอ๊ย เลือด
เฮ้ย
โห เล่นอะไรของมึงเนี่ย
เออ มาซะ horror เลย
เฮ้ย
มึงก็ทำงานกับพ่อมึง
2 ปีเลย
ส่วนกูอ่ะก็เพิ่งได้กลับมาเขียนนิยายแนวตัวเองเนี่ย
อ๋อมีเขาเรียกว่าอะไรมีปัญหาในความสัมพันธ์เหรอ
มี conflict แล้วเหรอ
เข้าใจกูหน่อยเถอะ
อุ้ย
คู่นี้มี conflict เสมอ
กูขอพักเถอะ
อันนี้ปุ๊กนะจ๊ะ เป็นนักเขียนนิยายวายคนใหม่ของสำนักพิมพ์เรา
ถ้าเหมือนเอ่ยเลย
ตื่นเต้นมากเลยไม่คิดว่าจะเจอพี่จีนตัวจริงวันนี้ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่น่าจะมีประเด็น
เอาแล้วมือที่สาม
เฮ้ยเอา
โทรสั่งพิซซ่ามากิน
ฮะ
แผนการอะไร
ถ่ายไวรัลเนี่ยนะขนาดซ้อมบทกับมึงกูยังเอาไม่รอดเลย
แต่จีนตอบตกลงผมมาแล้วนะครับ
ไม่มีทางอ่ะ
วันนี้เนี่ยที่พวกเราต้องมารวมตัวกันก็เพื่อทำตามแผนของน้องให้สำเร็จ
แต่กับคนเดิม
ครับพี่ไม้
หิน
งดใช้คำรุนแรงหน่อยแล้วก็อย่ากดดันจีนมาก
โอเคเลยค่ะ
จีนครับ
ว่าไง
เล่นได้แข็งอะ
คือพี่เนี่ยอยากให้เพิ่มนิดนึงได้ไหมคือให้มันธรรมชาติมากกว่านี้หน่อยนึงอะ
เมื่อกี้ผมเล่นมันแย่มากเลยเหรอครับ แบบนี้มันโคตรไม่ใช่กูเลยวะกลับไปนั่งเขียนนิยายหลังขดหลังแข็งของกูยังดีกว่ามาทำตรงนี้เลย
ขอโทษนะครับที่ทำให้จีนลำบากขนาดนี้
โอ้
โอ้โห
ถ้าเครียดแล้วยังไม่รู้สึกเป็นตัวเองให้ลองทำแบบนี้ดูครับผมรักจีนตะโกนเลยครับอายคนอื่นเขามันช่วยได้จริงนะไอ้เฮียเซฟ
โอ้
มึงทำเฮียอะไรของมึง
ไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ย
เอ้ยอุปสรรค
แต่เขาไม่เคยง่ายเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเป็นไรวะผู้ช่วยมาดูดิ
หมอดับ
นี่หมายมีคนไปไหว้เจ้าที่หรือยัง
อะเฮ้ย
เหมือนจะยังไม่มีนะเจ๊
อ้าวซะงั้น
เฮ้ย
มึงเป็นไรแกฮะไอ้หิน
โอ้ยพี่ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างหรอ
แปลกไงวะ
เอ้าสัตว์หนังผีเฉย
เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าใช่ผีนะกูว่า
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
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 เป็นอะไรเนี่ย
9
คำก็เพื่อกูสองคำก็เพื่อกูมึงยอมรับมาเหอะว่ามึงอะทำเพื่อตัวเอง
แต่ที่ผมทำไปทั้งหมดเพราะผมรักจีนนะ
เนี่ย
10
เอ้าลาเอ้ย
เอ้า
เอ๊ะ
ลายว่ะ
เฮ้ยอะไร ลาป่ะ
LovelyWriter เอาโอ้
อุ้ยแต่มัน
ชื่อเรื่องเหรอ
Special Episode
แต่มันมีคำว่าลายอ่ะ
อืม
อะ
โอ้
ไอ้สัตว์
โอ้ no โอ้โหเชี่ยแล้วดูทิ้งไว้ดิ
โอ้ เออ โอ้โห
เชี่ยใครคือบอกก่อนเลยว่า ถ้าสมมติว่าเขาตั้งใจปล่อย teaser นี้ออกมาก่อนนะแล้วก็แบบไอตัวซีรีส์ที่เป็น EP Special เนี่ยจริงๆออกสักสัปดาห์หลังจากนั้นมานี่กูตายเลยนะ
อืม
ออกเล่นออกมาอย่างนี้นี่คือแบบคนดูตายเลยนะแบบเชี่ยอะไรเกิดขึ้นมันเนี่ย
โอ้
ไอ้
โอ
คือต้องบอกว่าเนื้อเรื่องอันนี้นะ
้
เนื้อเรื่องของนับสิบจะจูบเนี่ยมันไม่ได้มีออกคือตะเกียดู teaser รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนหนัง
หนัง
horror แบบเป็นหนังผี
หนังสยองขวัญนะเออ
ไม่ใช่ความเลยเว้ยแต่คือซึ่งนับสิบจะจูบตั้งแต่
หนังสยองขวัญน่ะ
EP แรกเราดูจน EP สุดท้ายไม่มีเค้าโครงหรือไม่มีกลิ่นที่จะไปทางนู้นเลยนะ
เออไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
แต่เรารู้สึกชอบนะเพราะว่าเหมือนแบบเราดู1 ถึง 12มาด้วย mood and tone ประมาณนั้นแล้วอะ
อ่า
คิดว่าแบบ ได้ดูอะไรแบบอีกเป็นเหมือนแบบเป็นอีกสีหนึ่งหรือเป็นอีกแนวหนึ่งมันก็เออมันน่าก็น่าสนุกดี
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งถือว่าเขาก็แบบถ้าทำจริงนะเราไม่รู้นะว่าแบบตัว
ใช่
teaser มันหลอกเรามากน้อยแค่ไหนไงเพราะ
อืม
อืม
ว่าจริงๆจากที่แบบเห็นผู้กำกับเขาทำมาเขาก็ดูแบบทำได้หลายแนวอ่ะ
อืม
ดูเขา
อ๋อเหรอ
เออก็จากตอนที่คุณจีนตอนนั้นที่เขียนซีรีส์ไงเอ้ยที่เขียนนิยายอ่ะ
อ่า
นิยาย
แล้วมันจะเป็นภาพจริงของนับสิบกับคุณจีนอ่ะ
อ่า
มันก็มีแบบหลายหลายบริบทไงแล้วก็เออเราก็รู้สึกว่าแบบว่า
อืม
ผู้กำกับเขาถ่ายทอดออกมาแบบได้ดีในหลายๆในหลายๆจีนของหนังอะไรเงี้ย
อืม
เออเลยรู้สึกว่าแบบเออถ้าเป็นหนังอย่างนี้เขาก็อาจจะทำดีก็ได้หรือมีอีกอย่างหนึ่งคือหลอกเราเลย
อืม ใช
คือใช้ teaser นี่แหละหลอกเรา
่
คิด
จริงๆข้างในไม่มีอะไรเลย
แอบคิดเหมือนกันแอบคิดว่าหลอกหรือเปล่าเพราะว่าเฮ้ยแต่ถ้าทำไปในนั้นคิดว่าก็เจ๋งนะคือกลายเป็นว่าแต่ จะจบยังไงคือความหมายคือจะจบยังไงให้ในอยู่ใน episode เดียวเพราะว่าดูเหมือนที่ปมที่ทุกอย่างโยนเข้ามาอยู่ใน teaser รู้สึกเยอะมากเลยอะ
เราว่าเราว่าน่าจะเป็น
อืม
episode ที่ยาวกว่า episode ปกติที่เราดูกัน
อืม
อืม
คิดไว้อย่างนั้น
สิ่งผมอะรู้สึกว่าจริงๆไอ้ตรง horror อะน่าสนใจแล้วนะ เนี่ยตอนท้ายเครดิตสุดท้ายน่าสนใจกว่าเยอะว่าเอ๋ยจะกลับมายังไง
เออ เออเออ
กำลังจะบอก
เฮีย
ว่าเฮ้ยคือคนเนี้ยแบบ คือตอนจบถ้าเราจำได้เขาจบเศร้านะเว้ย
อืมจบ
อืม
คือเขา
แบบไม่มีไม่เหลือใครอ่ะเขาไม่เหลือใครเลยอ่ะ
คือเขากินกระดาษใช่ไหมเขาเหมือนแบบเขาเคี้ยวกระดาษอะแล้วคือเขากลับมาทำอะไรอ่ะ
เออเออเออ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ไม่คือแบบผมว่าพอเอา character เอ๋ยกลับมาแม่งเล่นได้หลายเรื่องมากเพราะว่าเอ๋ยสามารถพลิกไปได้หลายอย่างมากตอนนี้เพราะแบบมันลงสุดแล้วอ่ะใช่ปะล่ะ
ถูก ถูก
ใช่
มันลงสุดแล้วมันจะขึ้นสุดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือจะลงไปอีกก็ได้อะไรเงี้ยก็
ใช่เพราะว่า
อืม
เลยไปแบบเป็นได้หลาย feel
เอ๋ยความจริงเอ๋ยเขา ไม่ได้ชอบนับสิบเขาชอบคุณจีนแล้วตอนนั้นเขาก็จบแบบ
อืม
มุมโอ้โหเทาๆอ่ะแล้วตอนนี้เขา
ใช่จบเทามาก
ทำอะไรวะ
ต้องดูว่าจะไปปรับสว่างขึ้นหรือว่าจะเทาได้อีกอันนี้ต้องรอดู
อยากรู้
เออเพราะว่าแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่คนดูอะคาดไม่ถึงเว้ยคือแบบ
อันนี้ต้องดู อืม
อาจจะคาดไปแล้วแต่อาจจะเป็นอีกฝั่งนึงก็ได้หรือจะเป็นฝั่งไหนก็ได้มันไหลไปได้หมดอะ
อืม
ใช
เพราะว่าตัวละครมันไปได้นะฮะ
่
เลยคิดว่า
เพราะว่าถ้า พอตอนแรกที่เคนเข้าใจนะเว้ยเคนเข้าใจว่าไอ
น่าสนใจ
episode 13 special episode ที่ออกมาส่วนใหญ่จะเป็นเซิร์ฟแฟน
อ่า
ส่วนใหญ่จะ โอ้หวานหวานเซิร์ฟแฟนไปแต่เฮ้ยโหว่ะน่าสนใจว่ะ teaser นี้แม่งมาแปลกอะแบบ
จริง
ทำให้เราแบบเดาไม่ออก
ดี ถือว่าตัดหน้าหนังออกมาได้ดีเลย แบบน่าติดตาม
อืม ถ้า <coughs> คือถ้าข้างในมันไม่ใช่ horror ก็ชมเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
เออ
teaser ตัดออกมาได้ทำให้คนเชื่อว่าเออมันอาจจะมีเรื่องนี้เข้ามานิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
นี่
แต่ผมว่าฉากหินอะที่เห็นหินอะแต่
อืม
ที่พี่เห็นหินอะพี่เห็นหินพี่หินเห็น
พี่หิน
พี่หิน
หินเห็น
เห็น
พี่หินเห็นไม่ใช่ผีแน่นอน
เออ
<laughs> อ่า
ไม่ใช่ผีแน่นอน
ไม่ใช่ผีแน่นอนดูก็รู้
แล้วจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
อาจจะเป็นอะไรสักอย่างแต่ที่ไม่ใช่นับสิบกับคนจีนด้วยดูอย่างทรงแล้ว
ใช่
อาปากค้างขนาดนั้น
นะ ใช่นะฮะเอ้ยแต่ถามเป็นความรู้หน่อยนะครับตะกี้แอบแวบขึ้นมาได้นิดนึงก็คือเรื่องของ
อืม
teaser คนตัดในมุมในของคิวอะคือถ้าคนตัดกับคนตัดกับคนตัดต่อหนังเต็มกับคนตัดต่อ
ครับ
teaser คือคนเดียวกันไหม
ไม่จำเป็น
เขาคุยกันไหมว่าอยากให้ teaser ออกมาเป็นแนวไหน
จริงๆจริงๆผมว่ามันอยู่ที่ vision ผู้กำกับแล้วก็มันเหมือนกับว่าตอนแรกสมมุติว่าเราจะทำ EP ใหม่ใช่ไหมมันก็คงมีส่วนที่แบบว่าอาจจะเอาคน cutting ตัดต่อคนเดิมมาเพราะว่าเราเชื่อใจอะไรนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมอืมอืม
แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ vision ผู้กำกับแหละเราจะใช้ใครก็ได้
อ่
อืม
คิดว่าเอ้ยคนนี้อาจจะเหมาะอีกคนนึงอาจจะเหมาะตัด
า
teaser มากกว่า
อืม
ก็เอาคนนั้นตัดอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมเพราะว่ายังไง
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ vision ก็มาจากผู้กำกับมากกว่า
อืม
อืม อ๋อส่วน teaser จะให้ออกมายังไงก็แล้วแต่ผู้กำกับ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นเพราะผู้กำกับ
บอกให้ teaser คุณตัดมาให้หักมุมเลยคุณตัดมาหลอกคนดูหรือคุณ
ใช่ใช่ใช่
ให้มันตรงตามเนื้อเรื่องเลยก็แล้วแต่ผู้กำกับ
ส่วนในพวกเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเทคนิคหรือว่าการใส่เสียงใส่อะไรอันเนี้ยคือเรื่องของคน
อืม
editor ว่าจะมีการ
อ๋อ
create ยังไงใส่เข้ามาแล้วผู้กำกับถามผู้กำกับว่าชอบไหมอะไรอย่าง
ครับ
อืม
นี้ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
อ๋อเฮ้ยเป็นความรู้เป็นความรู้เฮ้ย
ครับผม
โอเคถือว่าดีนะฮะถือว่าดีเลยถือว่าแบบอย่าง
โอเคโอเคฮะ
ดีดีดีถือว่าน่าสนใจเลยอ่ะ
ที่บอกอะ เป็นหน้าหนังที่น่าสนใจอะที่แบบดูแบบเฮ้ยมาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
<laughs> มันจะมาลูกไหนวะเนี่ย
เออเขาแต่จริงๆที่เราคาดไว้ที่เราเห็นแฟนๆเขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์มาว่าให้ทำ
อืม
special EP อ่ะคือเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบหวานๆแล้วอ่ะ
อ่าใช่
อืม
คือที่ผมคิดคืออย่างมากคือแบบโอ้ยแบบแต่งงานกันเล็กๆย่อมๆอะไรเงี้ยสอง
แบบ ว่า
อืม
คนหวานๆเจี๊ยบๆอ่ะเออหวานๆเจี๊ยบๆแล้วอะไรเงี้ย
ใช้ชีวิตแล้ว เออใช้ชีวิตแล้ว เออแต่มาแปลกว่ะ
แต่ก็ ไม่แต่ก็ต้องเข้าใจไงว่าแบบเอ้ยคุณทำทั้งทีมันก็ต้องมีครบทุกอย่างอะมีทั้งสุขมี conflict มีแบบทะเลาะกันมันก็ต้องมีให้ครบอะไรเงี้ยครับก็เล่ยรู้สึกว่ามันต้องมีปัญหาบ้างแหละ
อ่าใช่ ใช
ครับ
คงไม่ได้หวานทั้ง
อืม
EP
นะฮะ
เออว่ะเฮ้ยติดตามน่า
แต่ผม
ดีน่าติดตาม
ติดตาม
แต่ผมเชื่อนะว่าสิ่งที่ผู้กำกับนับสิบจะไม่ทิ้งคือความหวานเจี๊ยบแน่นอนยังไงก็ต้องมีในตอนท้ายตอนต้นผมว่าถึงจะเป็น
โอ้โห อืม
horror อะ
เขาเรียกนะโอ้โห
สีเป็น horror ยังไงก็ต้องมีอ่ะ
จะได้ครบรสอ่ะ
นะฮะ
จริง
เออ
ใส่ราดนมข้นอ่ะ
โอ้โห
เออเรื่องคนเรื่องนี้ไม่เคยขาดเลยอะ
เออโหพี่บอยสีแดงเลยอ่ะ
นะฮะถือว่าดีโอเคครับสำหรับ
ครับ
teaser นะฮะ Special EP ของนับสิบจะจูบนะครับ
ครับครับผม
ความจริงเนี่ยมีหลายๆคนคอมเมนต์มาหาเราเยอะมากๆเลยว่าพี่ทำไมไม่ทำแบบเต็มเรื่องของแบบ Special EP อันนี้
อืมใช่ใช่ใช่
ซึ่ง ตอนแรกเราก็คิดว่าจะทำมันแต่พอเรามาคิดดีๆนะฮะว่าอ๋อมันเป็นการที่เสียเงินเข้าไปดูเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเสียเงินเข้าไปดูแล้วเราทำreact ออกมาอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นการเขาเรียกว่าเอาเปรียบคนอื่น
ผิดลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ด้วย
ผิดลิขสิทธิ์เลยแหละง่ายๆ
แล้วก็เสียด้วย
แล้วก็
ผมว่า
หลายๆคนที่เขาจ่ายเงินเสียเงินเข้าไปดูอ่ะ เรารู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราทำออกมามันดูแบบเขาเรียกว่ายังไงมันถือว่าเอาเปรียบหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะในตามความรู้สึกเรา
อืมอืมอืมผมว่ามันนิดนึงนะถึง เพราะว่ามันเหมือนเราเอามันก็เหมือนเราเอาคลิปเขามาแชร์อีกรอบอะครับแต่ว่าแค่มีหน้าพวกเราแปะเข้าไปอะไร
ใช่ ใช่
ครับผม
เงี้ยผมไม่แน่ใจทางลิขสิทธิ์หรือว่าทางอะไรแต่ว่าแบบแค่ทางเขาเรียกว่าอะไรวะจริยธรรมปะ
เข้าใจ
เออทางจริยธรรมก็รู้สึกไม่ถูกต้องแล้ว <laughs> ในการที่แบบคนอื่นจ่ายเงินเข้าไปดูแต่ว่า
ใช่ เรา
YouTube คุณแค่กดคลิกเดียวก็ได้แล้ว
ใช่ฮะเราก็เลย
นะฮะ
นะครับ
react เฉพาะตัวที่เป็น teaser นะครับผมแต่ยังไง
ครับ
นะครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่คอมเมนต์มาบอกเรานะฮะหรือว่า
ครับ
อะไรก็ตามให้กำลังใจหรืออะไรก็ตามนะครับผมยังไงพวกเรา
ครับผม
Brothers ขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณนะครับผม
ถ้าชื่นชอบ คลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
นะครับผมถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับพวกเราทั้ง3คนก็ขอกราบทานอภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมมาดูกันว่าพวกเรา3คนจะ reaction อะไรนะครับผมยังไงวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายคร
ผมเจอกันครับผมั
บ
เจอกันครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กลับมาพบกัน ต่อให้เราต้องอยู่แสนไกล แต่มันก็ไม่เคยสำคัญแค่รู้ว่าเธอยังรอที่ตรงนั้นฉันจะไปหาเธอสัญญา ต่อให้มันจะนานเท่าไร แต่อีกไม่นานคงได้พบกัน รอฉันตรงนั้นฉันจะไปหาเธอ